ครับครับสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแหล่พระรวยครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่าน วันนี้พาพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านมาตามแนวทางของพระธุดงค์หนองคายครับพี่น้องงวดที่ผ่านมา แตกทั้งบนทั้งล่างครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่าน เป็นเลขสูตรครับพี่น้อง เอฟ ซี วันนี้แอดเองในพา พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่าน เอาไปเบิ่งนำกันนะครับตัวเลขและแนวทางของ พระธุดงค์หนองคายงวดวันที่หนึ่งสิงหา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จะออกมารูปแบบไหนครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านเฮาจะเข้าไปเบิ่งพร้อมๆกัน ฝากได้พี่น้องฝากกดติดตามฝากกดไลค์ฝากกดแชร์เป็นกำลังใจให้แหล่พารวยน้ำแน่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่าน เพื่อจะบ่พลาดคลิปใหม่ๆช็อตเด็ดๆจากทั้งช่องแหล่พารวยกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยพี่น้องเด้อ มาฮอดพอถึงครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านบรรยากาศ เพิ่น กุดเพิ่นอยู่ที่ท้ายวัดจังหน่อยพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่าน อยู่หลังเมมเอาง่ายๆซะต่อพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านนิมิตเพิ่นจะแม่น ตัวเลขและแนวทางงวดที่ผ่านมาแต่ว่าบ่ได้อยู่ในวงกลมครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านแตกบนแตกล่างมีทั้งห้าศูนย์และห้าสาม วันนี้ พี่น้องอย่าพลาดช็อตเด็ด สีน้ำพาทุกท่านเข้าไปพบไปพ้อกับพระธุดงค์หนองคายเว้าหลายสีย้ายห้างครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านไปเข้าไปกราบนมัสการหลวงปู่เพิ่นครับ กราบนมัสการอาจารย์ครับ
อ่าสาธุ
หลวง ว่ากี่แตกทั้งบนทั้งล่าง
แต่ก็ยังบ่เน้น
<laughs>
เน้นตัวเดียวคือหาสามหาศูนย์บ่ได้เน้น
ครับ ครับ แต่บนแตกล่างเลยพี่น้อง ตัวเลขและแนวทางของเพิ่นวันนี้ พลาดช็อตเด็ดบ่ได้เนาะพระอาจารย์เนาะ เป็นเลขสูตร
ที่หนึ่งสิงหาเนาะ
หนึ่งสิงหาครับ
มันย่อบ่ได้สิงหานี่เขียนเต็มบท
ครับ
<laughs> ย่อบ่เป็นจักสิย่อจั่งใด สูตร เขียนมอมาเป็นนอหนูล่ะเห็นบ่น่ะ อ่ะ ดอเด็กเป็นมอนอหนูนอหนูเป็นนอ
ผมเป็นหยังครับผมเป็นหยัง
อืม เขียนให้เลย
อันนี้เป็นหลักเนาะพระอาจารย์เนาะ
เป็นหลักเดี๋ยวสิวงให้ทีหลัง
ครับ ว่าเมื่อกี้ทั้งหาศูนย์ทั้งหาสามกองกันดีเลยพี่น้องเอ้ย
อาตมาเงิดดิมันคือบ่เข้าตัวเฮา
ตัววงมันครับ
เพ่งอืม วงวงให้แต่หาสามตัวเดียวแต่หาศูนย์บ่ได้วง
ครับ
วงให้อยู่หาสามแต่ว่าเฮาบ่เน้น
ครับ
เฮาไปเน้นหาแปดหาเก้าพุ่นหาแปดหาเจ็ดพุ่น
ครับ
ตัวมันตายพุ่น
รักใครรักมันเนาะ
อืม วงเอารักหกกันสี่หก เก้าหก
อืม
ศูนย์เก้า
อืม
ศูนย์แปด กับศูนย์หกสามตัว อันนี้ก็หนึ่งหก มามาได้ก็มาแล้วก็มาอีก
มาได้มาอีกมามามาแล้วกับมา
มาอีก
มีเปอร์เซ็นต์มาอีกคือเรา
มาอีกคือเอา
ครับ
ตัวกัน
อาจารย์ว่าเป็นไปได้เบิดพันพี่น้อง
ศูนย์สอง
สิบหกมาได้คือเก่าพันวะ
ศูนย์หนึ่ง แล้วก็ศูนย์ห้าเรียกตัวเก่านะ ก็สองแปด กันอีกก่อน สองแปดนี่เขียน สามตัวเลย อันนี้บ่เอาเลยเขียนผิด
ครับ
สอง หกสี่
ตามตัวติงโตดครับพี่น้อง
สอง หกแปดมันเขียน เขาเขียนกลับนะก็เลยสิบ่เอา
ครับ
มันเป็นหยังตัวเดียวคือเก่าแต่ว่าตัวเป็นตัว
เป็นตัวเดียวกันที่เราบ่อาจารย์
อืมอืม แต่ว่าอันหลักร้อยนี่ไผบ่มักจับเอาใส่ไหมเด้อ
ครับ
จับเอาใส่ไหม
แต่พอได้ประมาณหลักร้อย
อืม
หาตัวใหม่ใส่ตัวเลขตรงใจพี่น้องเอฟ
เน้น
ซี ทุกท่าน
เน้นสองตัวนี้ล่ะ เนี่ย เน้นสองตัวนี้
อืม สองหกสี่และสองหกแปด
มี มี อืมมีตัวรองขึ้นหาหนึ่งหก
ตัวรอง
ตัวรองหาหนึ่งหก
อืม
ยุ่งไหม ครู
ครับ
อันเด่นเนี่ยคือสี่หก เก้าหกหนึ่งหก เลขเลขติดหกนะ
ครับ
ติดศูนย์กับหกเออศูนย์หกศูนย์แปดศูนย์เก้า
อืม วงไว้หกเก้าเก้าหกบ่คือพระอาจารย์
อืม เก้าหกเก้าหก
เก้าหกพี่น้อง
มันอยู่ถ่ายหมู่
อืม
บัดซื้อเสียงแล้วเด้นี่
ครับ
ซื้อไว้เสียงแล้วแต่ว่าบ่ฝันจักเทื่อ
ว่าท่านฝัน
สี่หกตัวเดียวเนี่ย
อืมเดี๋ยวพี่น้องกลับไปเบิ่ง
กลับให้พี่น้อง
มีตัวใดในแอดว่าสันมีศูนย์สองที่เพิ่นว่องไว้พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านมีศูนย์หกศูนย์แปดศูนย์เก้าหลักหนึ่งก็มีหนึ่งหกสี่หกหลักอาจินเก้าหกสามตัวเต็งตัวสองหกสี่สองหกแปดนี่แหละครับพี่น้องเอฟซี
เลขหลักร้อยให้บ่มักจับคู่ไม้ใส่ได้เลย
ให้เพิ่นหาเพิ่นมีหลักร้อยอยู่ในใจเนาะพระอาจารย์เนาะ
ก็เจ้ามีหลักร้อยในใจเพราะว่าเลขสามตัวนี่บ่มั่นใจดอกแต่เลขสองตัวนั้นมั่นใจอยู่ <laughs> จับเล่นซื่อดอก
นะ ครับอื ม ครับผม
ถ้ามันมาของเฮา
วงตัวเดียวกับมันที่อย่างพี่น้องเก้าหกที่อย่างกับวงเก้าหกคือกันมีเปอร์เซ็นต์มากอะพี่น้อง เอฟ ซี มักเอาไปหาฉลากกินแบ่งรัฐบาลงวดวันที่หนึ่งสิงหาไปเนาะ
ต่ำ ต่ำกับสามเก้าสี่เก้า
ตัวเลขและแนวทางของพระอาจารย์ครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านงวดที่แล้วมาเต็มๆทั้งบนทั้งล่างพี่น้องเอ้ยงวดนี้ก็
นี่
เอาไปพิจารณาครับนี่ครับตัวเลขและแนวทางของเพิ่นงวดที่ผ่านมา
งวดที่แล้ว เด็กน้อยมันมาเล่นนำมันมาวงให้หมดเลยเด็กน้อยมันมาเล่นนำที่จริงเขาวงคือห้าสาม
ครับ
ห้าหกห้าแปดสามตัว
อ่า
แล้วก็ทางนี้เขาก็วงห้าเจ็ดแปดเจ็ดเก้าเจ็ด
ครับงวดที่ผ่านมาพี่น้อง
แต่ศูนย์ห้าเขาบ่ได้วงเด็กน้อยมาเล่นนำ
ครับ
มื้อนั้นมาวงเล่นถิ่มหมดก็เลยขาออก
อืม
ห้าศูนย์ตอนเลขห้าศูนย์มันเข้าตัวกลับมันออกศูนย์ห้าเนาะ
ครับ
แต่ห้าสามนี่ให้เต็มเต็มก็วงให้อยู่แต่ว่าบ่เน้นไม่ได้เน้นตัวนี้ห้าแปดไปออก
ครับ มันเป็นมันเป็นเน้นหาแปดเนาะประหยัดเนาะแต่ว่ามันก็มีหาสามก็มีในวงคือกัน
อืมเน้นห้าแปดกับห้าเจ็ด มีวงมีวง
แต่ว่าบัดนี้แอดบ่ได้สรุปโค้งสุดท้ายเนื่องจากป่วยก่อนครับพี่น้อง เอฟ ซี ก็เลยบ่ได้สรุปตัวเลขให้งวดนี้ก็เลยเดี๋ยวสิสรุปโค้งสุดท้ายให้นำตัวเลขและแนวทางของพระอาจารย์เพิ่นครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านมีศูนย์หก ศูนย์แปด ศูนย์เก้า หนึ่งหก สี่หกที่เน้นๆเลยก็มีเก้าหกเลขสามตัวครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านเต็งโต๊ดสองหกสี่ สองหกแปดไปพิจารณาครับพี่น้องเป็นแนวทางงวดวันที่หนึ่งสิงหาสองพันห้าร้อยหกสิบห้าครับตัวเลขและแนวทางของพระธุดงค์หนองคายงวดที่ผ่านมาเต็มๆครับพี่น้อง เอฟ ซี <coughs> เอาทั้งบนทั้งล่างเขาว่าแม่นเขาฮอดเลขวิ่งบ่ว่าอย่าง
เลขวิ่งหาเนี่ย
นั่นเห็นบ่พี่น้อง
แตกแตกหาแล้วเจ็ดเจ็ดมันดับเจ็ดมันตาย
อืม ตกกันเพิ่นก็มีศูนย์สาม ศูนย์หนึ่ง ศูนย์ห้า สองแปดกลับไปพิจารณาครับ
สองแปดกับมาตัวนี้ละนี่
ครับตัวเดียวกันตัวเดียวกันสองหกแปดเนาะอ๋อ
<laughs> เลขสามตัวนี้ละ
นี่แหละครับตัวเลขและแนวทางของพระอาจารย์เพิ่นขอขอขอบคุณขอขอบคุณขอบคุณพระอาจารย์เป็นแนวทางครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านแอปเป็นสื่อกลางการตัดสินใจขึ้นอยู่นำ เอฟ ซี ครับพี่น้อง เอฟ ซี มักตัวใดจับไปใส่ได้เบิดพี่น้อง เอฟ ซี ไปหาฉลากกินแบ่งรัฐบาลงวดวันที่หนึ่งสิงหาสองพันห้าร้อยหกสิบห้าไว้ก่อนใกล้ๆมือใกล้ๆเว้นเดี๋ยวเราจะเขามากราบนมัสการหลวงปู่เพิ่นอีกเทื่อนึงว่าเพิ่นจะมีเปลี่ยนแปลงบ่ถ้าบ่มีเปลี่ยนแปลงก็อยู่หม่องเก่าล่ะครับเลขสูตรมันเปลี่ยนไปบ่ได้เนาะพระอาจารย์เนาะ
กินบ่ได้
เปลี่ยนบ่ได้เลขสูตรก็ขอขอบคุณขอบคุณพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านที่เข้ามารับชมแต่แต่ต้นจนจบครับพี่น้องโชคๆมันๆลำๆรวยๆให้มันได้เฮในงวดวันที่หนึ่งสิงหาสองพันห้าร้อยหกสิบห้าครับผมกับครูบาอาจารย์ก็สิได้ลาไปก่อนครับพ้อกันใหม่คลิปหน้าแคปหน้าจอไปเด้อพี่น้องเด้อแคปหน้าจอไว้นำแน่ตัวเลขและแนวทางของเพิ่นงวดวันที่หนึ่งสิงหาสองพันห้าร้อยหกสิบห้าครับลำลำรวยๆสู่ขู่สู่คนครับพ้อกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้สวัสดีงามครับ